สวัสดีค่ะ Paula Lifestyle in Australia นะคะ วันนี้ก็มาทำเมนูอาหารจานเดียวอาหารจานด่วนนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเนื้อสเต็กนะคะพอล่าก็ง่ายดีพอล่าจะมาผัดนะคะ ผัดแกงพริกแกงเขียวหวานกับถั่วฝักยาวสวยๆอย่างนี้นะคะทุกคนขาไม่มีอะไรมากมายนะมีแคปซิคัมมีพริกมีใบมะกรูดนะคะก่อนอื่นพอล่าก็ขอนะคะหั่นเนื้อก่อนนะคะ ง่ายๆค่ะอาหารจานเดียวสำหรับพอล่าวันนี้นะคะ ก็สไลด์เนื้อบางๆไปเลยค่ะนะคะ เอาเนื้อสเต็กมาทำค่ะสะดวกดี <laughs> ดัดแปลงนะคะ กินสเต็กบ่อยแล้วคุณพ่อบ้านพระราก็เลยอ่า เอาเนื้อมาทำผัดตรงนี้นะคะ จะได้นุ่มๆนะคะ เนื้อนี่จะผัดนุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ พอล่าล้างจนเขาไม่มีสีนะคะ <laughs> ล้างจนจืดหมดเลยใช่ไหมคะ <laughs> สะอาดจัง เป็นเมนูอาหารจานด่วนง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ทานข้าวสวยร้อนๆค่ะ วันนี้เปลี่ยนเมนูนะคะ ไม่ทานข้าวเหนียวค่ะก็เลยวันนี้ก็ทานทานข้าวสวยบ้างนะคะ สลับกันไปนะคะ แบบสไตล์พอล่านี่เลยค่ะนะคะ อยากกินอะไรก็ทำทานเลยนะคะ ง่ายๆ เพราะมันมีอยู่แล้วเนาะ นะคะหั่นเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆนะคะพอล่าไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ขอหั่นใบมะกรูดก่อนนะคะ ผัดเครื่องแกงเขียวหวานต้องใส่ใบมะกรูดจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็หั่นแบบนี้เลยนะคะ ถั่วเขากรอบดีมากทุกคนค่ะและสดมากเลยนะคะ จากนั้นก็หั่นแคปซิคัมเนาะ พริกนี้เผ็ดมากเลยนะทุกคนค่ะ เผ็ดเลยแหละค่ะนะคะ ใช้ได้เลยแหละค่ะ แล้วก็จะแกมเข้าไปเลยนะคะ แค่นี้ค่ะไปผัดเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่ olive oil นะคะ พริกแกงสองช้อนโต๊ะนะคะทำเข้มข้นนิดนึงนะคะ พริกแกงหอมก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ แค่นี้ก็ได้ก็ใส่ผักรวมนี้ลงไปเลยนะคะ แคปซิคัมถั่วใบมะกรูดเลยค่ะนะคะ รสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะกะเอาไม่ตวงนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลนะคะ ตัดหวานนิดนึงนะคะ คนอร์ผงค่ะ ค่ะตอนนี้ปรุงเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะชิมรสอร่อยมากเลยสูตรนี้นะคะ ผัดเนื้อแกงเขียวหวานถั่วนะสูตรนมสดนะคะ นมจืดเนาะนมจืด นมจืดค่ะนมสดนมจืดแล้วแต่จะเรียกนะคะ <laughs> นมคาร์เนชั่นนะคะ สีสันน่าทานค่ะทุกคนค่ะไปจัดจานเสิร์ฟนะคะอร่อยมากเลยค่ะนะคะ เนื้อสเต็ก ผัด พริกแกงเขียวหวานถั่วฝักยาว แคปซิคัม ง่ายๆสไตล์พอลล่าทำออกมาแล้วหอมน่าทาน ราดด้วยนมสดนะคะนมนมจืดคาร์เนชั่นอร่อยมากใช้แทนกะทิเลยนะคะใช้แกงเขียวหวานผัดหอมอร่อยรสจัดมากค่ะทุกคนคะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอลล่านะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะบ๊ายบาย